จริงหรือไม่ผู้หญิงแกล้งเสร็จมากกว่าคุณผู้ชาย เพราะสาเหตุอะไรไปดูในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ไว้ไม่โป๊ะวันนี้อยู่กับน้องดาวเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือแบบช่องนี้คือดาวบอกเลยว่า ใครที่แบบยังไม่กดติดตามพลาดมากนะคะ ต้องกดติดตามไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือสาระดีๆ เรื่องเพศศึกษาทุกวันที่ดาวจะปล่อยคลิปเนาะอ่าน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้เลื่อนผ่าน เพราะคลิปของพี่ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาเนาะแล้วก็วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ หลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าผู้หญิงนี่แกล้งเก่งไหม แกล้งถึงเก่งหรือเปล่า แกล้งไปถึงสถานีแห่งความสุขแบบตลอดตลอดมีนะคะทุกคน มันมีหลายปัจจัย มันมีหลายเหตุผล ฟังคลิปให้จบนะคะ ก่อนจะไปฟังคลิปคือต้องกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ช่องดาวด้วยนะ เพื่อจะได้อยู่กับ เอฟ ซี นานๆ <laughs> อยู่กับ เอฟ ซี ทุกวันแหละเนาะ เพราะว่าดาวก็ทำหลายช่องเนาะ แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะคะทุกคน สนุกไหมอ่าไม่ใช่ทุกคน รู้ไว้ไม่โป๊ะนะคะ ช่อง <laughs> ช่อง TikTok เออ อันนั้นมันเป็นช่อง YouTube ช่องเก่านะคะทุกคนอ่ะมีใครทักมาอีกแล้ว อ่ะเพราะว่าผู้หญิงเราดาวจะว่าให้ฟังนะ มีหลายเหตุผล มีหลายปัจจัยทำไมถึงแกล้ง มันมีหลายอย่างนะ ปัจจัยหลักมันขึ้นกับผู้ชายอีกนะ ผู้ชายทำบางทีคือแค่แบบทำให้เขาแบบทำแค่อย่างเดียวอ่ะ ไม่มีแบบอ่าสัมผัสจุดไหน ไม่เล้าโลมไม่อะไรเลย อันนี้ให้เป็นความรู้อย่าหาเรื่องนะคะทุกคน เอฟ ซี ค่ะ อย่าหาเรื่องนะคะ ดาวให้เป็นความรู้จริงๆเนาะอ่า ผู้ชายบางคนนี่คือไม่ทำอะไรนอกเหนือจากถอด แล้วก็เข้าในถ้ำเลย ไม่มีอะไรแบบไม่มีลูกเล่นน่ะ ไม่มีลูกเล่นแต่เวลาทำเขาก็ยอมให้ทำนะคะ แต่ผู้หญิงเราหรือว่าผู้หญิงอย่างดาวอะถ้าเป็นดาวนะ ถ้าทำแบบนั้นคือแบบแก้ผ้าเข้าในถ้ำแล้วผู้ชายทำอย่างเดียวอะดาวจะมีความว่างเปล่า ดาวไม่อินนะคะทุกคน ดาวไม่ฟิน ดาวไม่มีความรู้สึกดี เพราะผู้หญิงเรามันต้องแบบอยู่ตั้งแต่ใบหน้าถึงข้างล่างนะคะทุกคน ตรงไหน หลังหู คอ ต้นคอ ซาลาเปาหน้าคู่ อ่า กินหัวซาลาเปา ใต้สะดือ หรือว่าขาทับ อ่อนๆด้านใน เขาทำทำให้เขา เล่นให้เขา เขาจะไม่แกล้งคุณนะ ถ้าคุณเล่นแบบนี้จริงๆอ่ะ เขาจะไม่แกล้ง แต่คุณทำเลย แล้วคุณถึงแล้ว แล้วก็เขาจะคอยถามว่า ใกล้หรือยัง ใกล้หรือยัง เขาจะแบบมีความว่างเปล่า เขาจะตอบว่าถึงแล้ว ที่รักจะถึงแล้วนะ แต่ที่จริงมันไม่มีอะไรอ่ะ มันนี่ไม่ได้ฟินอ่ะ อ่ะเมื่อก่อนดาวเป็นนะคะ คนที่คบกับแฟนแรกๆ อ่ะคบกันแรกๆ หรือว่า อ่า เป็นแบบแฟนคนแรกคนที่สอง คือไม่ไม่รู้อะไร แต่ว่าแฟนของน้องดาว คนปัจจุบันนี้คือรู้งานเนี่ยคนเขาก็มีแบบเขาแบบอาหารการใช้ชีวิตมาแล้วเนาะ แล้วเขาค่อยมาแต่งงานกับเรา อันนี้คือต่างคนต่างใช้ชีวิตมาแหละ อืม แต่ว่า เราจะแกล้งนะทุกคนว่าถึงแล้วที่รักทั้งๆที่แบบเราไม่ได้อินเราไม่มีความสุขแต่ผู้หญิงบางคนย้ำว่าเขาไม่กล้าบอกคุณนะคะเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าบอกคุณเพราะอะไรคะบางครั้งคุณไม่ได้ถามเขาว่าสุดยอดไหมถึงแบบมีความสุขหรือเปล่าโอเคไหมตรงนี้โอเคไหมคุณไม่ถามคุณผู้ชายคือไม่ถามแค่ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียวสากเข้าคกอย่างเดียวอ่าทำตึ๊บทำตับอย่างเดียวเพื่อจะได้แท็บเขาเพื่อจะแท็บตับแท็บตับประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถามเขาว่าโอเคไหมจุดนี้ดีหรือเปล่าไม่ถามแล้วผู้หญิงก็จะแกล้งเรื่อยๆแกล้งเพราะทำให้จบไวๆจบเร็วๆฉันไม่อยากทำละมันรู้สึกว่างเปล่ามันรู้สึกไม่มีอะไรสนุกมันไม่สนุกอะถ้าแบบผู้ชายคนไหนนะถ้าเป็นผู้ชายนะหรือว่าแฟนของน้องดาวปัจจุบันน่ะถ้าทำแบบนั้นดาวก็ไม่ได้อินนะคะไม่มีความสุขนะคะเพราะดาวเป็นคนที่ชอบแบบว่าตั้งแต่แบบใบหน้าลงมาข้างล่างคือเราชอบทุกจุดของเราสามารถทำได้ทำได้ทุกจุดนะคะทุกคนไม่ได้แบบว่าอืมเมินเสยทุกอย่างแล้วคุณแบบแค่แบบถอดกางเกงเข้าไปในถ้ำอย่างเดียวแล้วก็จบเคลียร์ประเด็นนี้นะคะไม่นะคะไม่ถึงผู้หญิงไม่ถึงจริงๆนะเออถึงคุณจะแบบอันนั้นอันนี้แบบกระดึบกระรับยังไงก็ไม่ถึงนะคะอ่าอาจจะมีแบบคนที่เขาไม่มีไม่รู้จักตัวเองคือไม่แบบไม่รู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนตรงไหนที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและฟินและอินและใจฟูอ่ะอาเว้นแต่ผู้หญิงแบบนั้นเขาไม่รู้ก็แค่เขาตามคุณไปคือตามธรรมชาติเลยคือแค่แบบอ่ะคุณได้ก็จบบางทีไม่รู้ว่าตัวเองหึงหรือเปล่าอันนี้มีค่ะทุกคนมีอันนี้เป็นแหละเป็นความรู้ให้ เอฟ ซี เลยว่าผู้หญิงเราบางทีก็ยังไม่รู้จักตัวเองมีหลายคนมากเลยที่ทักมาหาน้องดาวแล้วก็ไม่รู้ว่าหึงเป็นแบบไหนแค่แบบแต่ละวันเสิร์ฟอาหารจานโปรดให้สามีสามีตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารกินแล้วก็จบอ่ะสามีทำแล้วก็จบคือตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเองไปหึงหรือเปล่าอันนี้แหละทุกคนมันเป็นจุดที่แบบเราสามารถคุยกันได้นะอย่างแรกเราต้องเปิดอกคุยกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำแบบนี้ไหมลองทำอะไรที่มันแตกต่างมันใหม่ๆหรือเปล่าเราจะย้ำเลยนะว่าสิ่งที่เราสื่อสารกันแบบตรงๆตรงไปตรงมามันเป็นอะไรที่ดีมากๆทุกคนเป็นอะไรที่ทำแล้วแบบอ่ามันได้ประโยชน์อ่ะเรามันทำให้เราฟินทั้งคู่อ่ะเออสามารถสื่อสารกันได้ไม่ได้แบบว่าเงียบคุณเงียบฉันเงียบฉันเงียบคุณเงียบไม่ถามแต่คุณก็ดันจะทำอย่างเดียวแล้วก็ผู้หญิงก็แกล้งบางทีเขาไม่ได้อินแค่แบบบางทีเขาก็เหนื่อยล้านะเหนื่อยแบบมันไม่มีความสุขแล้วมันถ้าผู้หญิงไม่มีความสุขเขาจะไม่น้ำเยอะ เออเขาจะนำลูกโป่งไม่เยอะทุกคนมันไม่ลื่นมันไม่ลื่นขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าทำให้เขาสุดๆคุณทุ่มเทในการแบบเล้าโลมนู่นนี่นั่นน่ะแต่หัวจะหลุดเท้า และที่สำคัญตรงเม็ด ตรงเม็ดหรือคุณจะไปน้องจีหรือว่าน้องคลิตอริสเนาะบริเวณน้องวีทางเข้าถ้ำอะไรก็ตามแต่คุณสามารถใช้ได้ทุกอย่าง ที่คุณทำถ้าคุณทำนะรับประกันเลยว่าเขาไม่แกล้ง เขาถึงแน่นอนรับประกันเลยถ้าตรงเม็ดนี่คือแค่คุณแบบอ่าสำรวจหรือระบายสีประมาณแบบไม่เกินห้านาที ไปแล้ว แล้ว เวลาไปอ่ะผู้หญิงจะชอบแบบผลักออก แต่ที่จริงทุกคนจ๋าผู้ชายคะยิ่งเขาผลักช่วงนั้นถือคือเขาหึงแล้วเนาะผลักออกไปคุณก็ต้องแบบมุดลงยิ่งทำอ่ะมันจะได้ฟินแบบโอ้โหฟินแบบแทบจะขาดใจ <laughs> เออดาวก็เป็นบ่อยนะชอบแบบว่าถึงแล้วเนาะผลักสามีออกแต่ที่จริงมันยังมีความอยากยังมีต้องการอยู่ ให้ผู้ชายทำต่อ ทำต่ออีกนิดนึงเขาแทบจะแบบโอ้ร้องขอชีวิตคุณเลยแหละอันนี้แหละเป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งเนาะใครไม่เคยอ่าไปฟังคลิปของคนอื่นนี่ดาวบอกเลยนะว่าคลิปของดาวนี่คือให้ความรู้แบบแน่นๆ ให้ความรู้แบบไม่กักในซ่องรู้ไว้ไม่โป๊ะเป็นซ่องที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่สิบแปดบวกนะออกจากสนุกไหมสนุกไหมก็เป็นของดาวนะแต่ว่าอันนี้คือเป็นที่ดาวจะอัปเกรดให้มันดีที่สุดให้มันดีกว่าเดิมให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่าซ่องเดิมฉะนั้นดาวถึงมาทำคลิปแบบให้แบบอธิบายให้แบบลึกซึ้งแล้วก็ไม่มีสคริปต์ดาวไม่เคยมีสคริปต์ถึงจะพูดไปวนมาแต่ดาวพูดจากความรู้สึกและประสบการณ์ของตัวเองนะคะทุกคนดาวจะได้แบบอ่าสิ่งไหนที่ดาวผ่านมาหรือว่ามันเป็นความรู้ให้ได้หรือทำให้ เอฟ ซี ดาวผ่อนคลาย ผ่อนคลายทุกอย่างได้ดาวสามารถจะทำได้ดาวทำค่ะ และดาวก็อยากจะเสิร์ฟความสุขให้กับ เอฟ ซี ทุกคนฉะนั้นผู้หญิงเราหลายๆคนอาจจะแกล้งบ่อยแกล้งหึงบ่อยเพราะผู้ชายก็ไม่รู้เรื่องอะไรแค่แบบถอดแล้วก็ใส่อย่างเดียวแค่แค่นั้นเนาะไม่มีแบบลีลาท่าทางหรือแบบสื่อสารกับเขาไม่พูดแบบนู่นนี่นั่นกับเขาก่อนเนาะแล้วก็ไม่คอยถามนะตรงนี้ดีไหมที่รักเวลาเราทำมาเราถามเลยที่รักเวลาจะมุดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ให้จี้ตรงนี้ไหม ให้ขยี้ตรงนี้หรือเปล่า อ่าถามเขาเขาจะมีความรู้สึกแบบตอบสนองที่รักโอเคมากเลยอ่ะโอ้ยคันหูไม่รู้เป็นอะไรอ๋ออ๋อยอ๋ออ๋อยประมาณนี้ผู้หญิงก็จะประมาณนี้เลยทุกคนฉะนั้นถือว่า เราต้องทำให้มันแบบให้เขาหึงจริงๆไม่ต้องให้เขาไปแกล้งถ้าแกล้งนี่คือ คุณภาพของคุณผู้ชายไม่มีนะถ้าผู้หญิงแกล้งคือคุณทำไม่ถึง คุณทำไม่ถึงจริงๆเขาถึงแกล้ง อันนี้บอกตอบซัดเลยนะคะทุกคนอันนี้ตอบซัด เหตุผลก็แค่นี้ ถ้าคุณทำดีหรือคุณทำให้เขาถึง เขาจะไม่แกล้ง เขาจะไปจริงค่ะทุกคน เขาจะเสร็จจริงแล้วเขาจะไปแบบมีไปถึงสถานีแห่งความสุขแบบจริง ๆอ่ะเขาจะไม่แกล้งคุณเลย เขาจะไม่แกล้งถึงแบบนี้ อันนี้แหละดาวถึงบอกว่าเราต้องทำจากใจ เราจะทำให้แฟนมีความสุข ตั้งแต่หัวจรดเท้าทำได้ทำ เออทำได้ทำแล้วก็ตรงเม็ด ถ้าคุณทำได้จริง ๆ คุณขยี้จริง ๆ คุณแบบ คุณแบบจี้จริง ๆ อ่ะ เขาแทบจะแบบร้องขอชีวิตหยุดนั้นเลยนะคะทุกคนเนาะอันนี้คือว่าเป็นคลิปที่ดีให้กับ เอฟ ซี หลายคนที่ยังไม่รู้เนาะใครที่รู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือแชร์ออกไปให้เพื่อนได้รู้นะคะ คลิปของดาวดีมาก